มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มังคุดราคาถูกเจ้าของปีนหวังจะขายกำไรเล็กน้อย สุดท้ายพลาดพลั้งตกลงมาเสียชีวิต มีสุนัขคู่ใจนั่งเฝ้าร่างด้วยความเศร้า เมื่อช่วงเช้าวันที่ สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้รับแจ้งเหตุมีผู้เสียชีวิตจากการพลัดตกขั้นบันได ขณะที่ขึ้นเก็บผลมังคุดบริเวณ บ้านหลังหนึ่งในหมู่ที่สอง ตำบลสวนขัน อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช หน่วยกู้ภัยใต้เต็กตึงช้างกลาง พร้อมด้วย หน่วยสยามปู่อินฉวาง เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตเป็นหญิงหนึ่งราย ทราบชื่อภายหลังก็คือนางสาวปราณีสมวงศ์อายุ หกสิบหก ปี นอนเสียชีวิตอยู่ใต้ต้นมังคุดหลังบ้านตนเอง คาดว่าเสียชีวิตจากการพลัดตกลงมาขณะที่ปีนขึ้นไปเก็บผลไม้ น่าสะเทือนใจก็คือพบเจ้าอ้วน สุนัขคู่ใจของผู้เสียชีวิต นั่งเฝ้าอยู่ไม่ห่าง สร้างความหดหู่ใจให้แก่ผู้พบเห็นเป็นอย่างยิ่งค่ะ ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสอบสวนพร้อมทั้งแพทย์เวรจากโรงพยาบาลช้างกลาง เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย ก่อนจะมอบร่างให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ